เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูแตงที่ผมปลูกไว้นะ ว่าขึ้นหรือยัง น่าจะปลูกประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ ก็ต้นก็จะประมาณเท่านี้ แตงกวา 2 อาทิตย์ จากที่คลิปแรกเราเป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่เขาก็จะแตกใบบนตัวนี้ขึ้นมา นี่นะ กำลังขึ้นเลย ครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาดูถั่วพูกับแตงกวาเรานะครับ นี่ก็น่าจะเป็น 3 อาทิตย์แล้วล่ะ ตอนนี้ถั่วพูที่เราปลูกเอาไว้ ก็โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ 3 อาทิตย์ เห็นไหม แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านของเรานะ ตัวนี้ นี่ โอ้โห กำลังตัวสวยเลยนะครับ ถั่วพู โดยมีเจ้าคางคกตัวน้อยเป็นเพื่อนด้วย เอาละ ต่อไปก็จะมาเป็นแตงนะครับ แตงกวาของเราตอนนี้ 3 อาทิตย์แล้ว นี่ แตงกวา เห็นไหม นี่ ขึ้นสวยมากเลย ตอนนี้พอเขาแตกปุ๊บเนี่ย แล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นมา ไอ้ตรงกับราวที่เราทำเอาไว้นะ นี่ ประมาณนี้ครับ 3 อาทิตย์ แล้วก็มาติดตามดูกันต่อนะ ว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่อไหร่ โอเคครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้มีโอกาสกลับมาบ้านนะ แล้วก็มาดูถั่วพูของเราเหมือนเดิม แล้วก็แตงกวานะครับ ส่วนถั่วพูของเรา น่าจะประมาณ 15 วันนะ รู้สึกว่าต้นเขาจะต้นใหญ่มากเลยครับ นี่ไง เจ้าตัวปัญหา แล้วก็แตงกวา แตงกวาก็ต้นใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ สำหรับวันนี้เราก็มาดูถั่วพูกับแตงกวาเรานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 5 อาทิตย์นะครับ เดือนกว่าแล้ว เห็นไหมครับว่าถั่วพูของเราเลื้อยขึ้น กับตัวที่เรา กับไม้ที่เราตั้งไว้แล้วนะ เห็นไหม โหหลายที่เลย นี่แล้วก็มี ตำลึงด้วยนะครับ นี่ตำลึงนี่ของโปรดของผมเลย <laughs> นี่ครับ ขึ้น เลยขึ้นกับ ไม้ที่เราทำเอาไว้นะ แล้วก็ แตงกวา แตงกวาของเราติดลูกแล้วนะ เห็นไหม นี่ออกดอกแล้ว นี่ นี่เห็นไหม แล้วก็ แตงกวา ลูกแรกของเรามาแล้วนะครับ เห็นปะ นี่ แตงกวาลูกแรกของเรามาแล้ว สวยมากเลย สวยงามมากเลย เห็นไหมครับนี่หลายดอกเลยนะ หลายดอกเลยนะ เห็นไหม เอาละ โอเคครับ ก็ประมาณ 5 อาทิตย์นะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแตงกวา แล้วก็ถั่วพูของเรานะครับนี่นะเดี๋ยวเรามาดูนะโอ้ตอนนี้ก็ ออกดอกกันแทบจะทุกต้นเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า อ๋อ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีตัวอะไรไม่รู้นะกินใบไปค่อนข้างจะเยอะเลยเนี่ย ใบของแตงกวาแล้วนะ วันนั้นที่เราเห็น นี่ไง ที่ลูกแรกของเราวันนั้นนะครับ นี่ผมเจอละ เห็นไหม นี่ ใช่ไหม โอ้โหลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวดูสิมีอีกไหม เหมือนมีตัวอะไรกินนะครับ กินใบนะ เนี่ย น่าเสียดายมากเลยนะครับ แต่ก็เป็นธรรมชาตินะ เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย ก็ต้องมีพวกแมลง เข้ามากินบ้างนะครับ มีอีกไหมเอ่ย น่าจะไม่มีแล้วนะ โอเคครับสำหรับแตงกวาก็จะประมาณนี้นะ นี่ไง ที่ว่าลูกแรกของเราน่าจะใช่หรือเปล่า <laughs> ผมก็ลืมไปหมดแล้วเนี่ย นี่ไง ใช่ไหม หรือไม่ใช่ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ แต่รู้สึกว่า ตอนเนี้ยจะหลายลูกมากเลยนะครับ จำไม่ได้ว่าต้นไหน รู้สึกว่าจะขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้วก็มี ลูกที่หล่นด้วยนะ นี่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ให้ดูนะ เห็นไหม เนี่ย หล่นไปแล้ว โถ น่าเสียดายจัง ต่อไปก็มาเป็นถั่วพูนะครับ นี่ ถั่วพูของเราก็แตก กิ่งก้านเลื้อยขึ้นมาข้างบนแล้วนะ เห็นไหม นี่ โอ้โห สูงกว่าใครเลยนะครับ แล้วก็เยอะมากเลย แล้วก็ตำลึง ตำลึงก็ออกยอดแล้วนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะ แต่สำหรับ สวนแตงกวาแล้วก็ ถั่วพูของเรานะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูแตงกวาของเรานะครับ ที่เราปลูกเอาไว้นะ แล้วก็ถั่วพูนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนผมจะเห็นแตงกวาลูกแรกของเรานะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าลูกใหญ่หรือเปล่านะ โอ้ นี่ครับ แตงกวาลูกแรกของเรา แล้วก็ลูกสองนะ ลูกสองนี่กำลัง จะลูกใหญ่เลย นี่นะครับ เขาน่าจะโตได้อีกนะ แล้วก็มีลูกน้อยๆลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่ามีอีกไหมนะ แล้วก็เป็นลูกนี้ ลูกนี้ก็กำลังออกนะครับ ก็กำลังโตแล้วนะเนี่ย เห็นไหม เทียบกับนิ้วผมเนี่ย แล้วก็มีอีกไหมเอ่ย หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเก็บกินได้แล้วนะครับ สำหรับแตงกวาลูกแรกของเรานะ ถั่วพูนี่น่าจะใช้เวลาเก็บเกี่ยวนานหน่อยนะครับเนี่ย ก็น่าจะเป็นพักหนึ่งแหละ กว่าเราจะได้กินนะ น่าจะอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์แหละครับ น่าจะอีก 1 อาทิตย์นะครับ ได้กินแตงกวาของเราแน่นอนนะ ครับ วันนี้เราก็มาดู ถั่วพูกับแตงกวาแล้วนะ อยากจะบอกว่า แตงกวาของเรา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเนี่ย คือว่าตายกันหลายต้นเลยนะ ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะ เหมือนมีตัวอะไรมาเหยียบนะ ทำให้ ตัวต้น ของต้นแตงกวาเนี่ย มันตายนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแมวหรือเปล่านะ นี่นะครับ ตายหมดเลย แตงกวาลูกแรกของเราก็ตาย ตอนนี้ก็ดูแล้วน่าจะเหลือแค่แตงกวาต้นเดียวนะครับ ที่ยังอยู่นะ ก็น่าเสียดายมากเลยนะ แตงกวาที่เราปลูกมานะครับ <laughs> ที่เราตามดูมานะ ส่วน ถั่วพูของเรานะครับ ก็ ยังโตอยู่นะ ก็ยัง เติบโตได้ดีอยู่นะครับ แต่ก็เสียดายแตงกวาแล้วนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ปลูกใหม่นะครับ โอเคนะครับสำหรับถั่วพูกับแตงกวานะ ส่วนต้นที่ยังเหลือรอดก็มีนะครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ แตงกวากับถั่วพูนะ